ทุกคนวันนี้สวนสัตว์โคราชครับ
มากับใครบ้างลูก
มากับป้าจี๊บลุงตั้มพี่เพชร
แล้วก็ใครอีก
พ่อ
แล้วก็ใคร
แล้วก็ ตากับยาย
เนาะ
แล้วก็ป้าจิม
เนาะ
แล้วก็ลุงตั้ม
เนาะแล้วก็
ตากับยาย
เออ ใครอีก
พี่อิง
แล้วก็ครับ
อ่านให้น้องอ่านดูซิว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
อ้าวไปโรงเรียนสะกดไม่เป็นเหรอนกอะไรเอ่ย นกอะไรนะนกจับแมลงสีฟ้าใช่ไหม
ใช่อันนี้นก
อันนี้นกอะไร
อะไรคะ
อันนี้คือนกอะไรไหนดูซิพ่อมองไม่เห็นอ๋อ นกแซวสวรรค์
นกแซวสวรรค์
ใช
อันนี้คือนกจับแมลงฟ้า
่ อันนี้นกอะไรเอ่ย
อันนี้
นกแซวหางปลา
นกแซวหางปลา
โอเค ไปทางอื่นกันต่อไหนตอนนี้อยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยว ดูว่าปลา
อยู่ตรงที่มันมีลิงใช่ไหมอู้ยมีมะขามเทศด้วยน่ากินจังเลย
อุ้ยพ่อดูดิกวาง
โอ้ยไม่เอาแล้วพ่อลงไปดีกว่าพ่อกลัวซะเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัว
โอ้ยพ่อกลัวเนาะทำไงล่ะ
อ้าวก็ไม่ต้องตกก็ได้พ่อแค่ระวังเท่านั้น
น่าไปลงไปเร็วเดี๋ยวทุกคนเขาหนีกันหมดแล้วนะไปที่อื่นต่อ
ลงกันพี่ ไปดูกันก่อนอุ้ยปลาคาร์ฟจริงๆด้วย
ใช่ไหม
น่าปลาคาร์ฟจริงๆด้วยเห็นแล้ว
โอ้ยปลาคาร์ฟตัวใหญ่แล้ว
ดูมีปลาตัวเล็กๆด้วย
เหรอ
สายตาลูกมองในเวลา ขุ่นๆเท่านั้น จะไปแล้วนะลิง พี่ยังเขาอยู่นู่น
ไหน
น่ะ
อ๋อโอเคไปกินน้ำไปเด็กๆไป
นั่นไงซื้อไปแล้ว
ได้อะไรครับ
ต้ม
เหรออาหมวยได้อะไรลูก
โค้ก
อ๋อพี่เพชรได้หรือยัง โอเค
ช็อกโกแลต
ไหนเอาไหนเออถึงเอาลูกช้อนอยู่ไหนนะช้อนอยู่ที่พี่เขา
ป้าเขาแกะให้หน่อย
ร้านอะไรนะเพื่อนพาณิชย์ อยู่ในสวนสัตว์
ของมันไม่
เอาแล้วน้ำแดงอ่ะ มันที่จำลูกกันได้ว่าลูกกันเลย
แล้ว ก็เพราะว่ามัน
พี่สาธุกินน้ำเปล่าบ้างสิลูกกินน้ำเปล่าหน่อยสิครับกินไหม
สองแท่ง
แบ่งใครมั่ง
ว้าว
กินคนเดียวหมดเลยเหรอไม่แบ่งชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยเหรอ
หักไม่ได้
อ๋อ
หักไม่ได้
ทำไมอ่ะ นั่น ล่วงแล้ว ไม่เป็นไรลูกช่างมันไม่เป็นไร
ซื้อใหม่ก็ได้
ไม่ต้องซื้อใหม่กินให้มันหมดก่อนเดี๋ยวข้างหน้าก็มี
ปกป้องครับ
พ่อกลัวเนาะไม่กล้าขึ้นไป
ได้เลยเห็นปลาคาร์ฟด้วย
หมวยกินอะไร
ไว้นะขยะใส่ถุงไว้นะ
กินอะไรคะ อร่อยไหม
เอาค่ะพ่อ
ครับ
หนูแบ่งให้มดกินด้วย
เก่งมากเลยครับน่ารักมากเลย
แต่รู้จักแบ่งปัน
โอ้สุดยอดมาก
แบ่งให้มด
ใจดีไหมล่ะ
ตอนนี้คือฟลามิงโก้
เหรอรู้จักด้วยเหรอ
ก็เคยดูการ์ตูนบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ มัน
แต่ตัวที่ผมไม่ดูอ่ะผมก็ไม่รู้แล้วแต่ตัวนี้ผมเคยดู
เหรอสาธุรู้เปล่าว่านกอะไรเนี่ย
นกฟลามิงโก้ครับทุกคน
เหรอ
วันนี้มากับพี่เพชรครับ
โอ้มันทำอะไรครับ
มาดูสวนสัตว์
สวนสัตว์ที่ไหน สวนสัตว์ที่ไหนลูก
ที่โคราชครับผมนั่นไงผมมีเห็นปลาด้วย
โห อุ้ยอุ้ยมีปลาด้วยเหรอ
ใช่น่ะ
เอา ปลาอะไรลูก
ปลาตะเพียน
โอ้ ปลาตะเพียนเหรอทำไมนกฟลามิงโก้ถึงไม่กินปลาตะเพียนเล่า
ก็เพราะว่ามันเป็นเพื่อนกันนะ
โอ้เหรอ
แต่ผมเวลาผมดูในหนังการ์ตูนนะครับ
เหรอ
ตัวน็อตอ่ะตัวเจ้าตัวนี้มันกินปลาเฉยเลย
เหรอเอาสาธุหันมาสิถ่ายรูปหน่อยสิ มองกล้องหน่อยสิพี่เพชรมองกล้องด้วย
น้องด้วยน้องด้วยน้องหันหน้ามา
อ้าวหมวยหันกล้องหันหน้ามาสิ
นี่หมวยหันมาพ่อจ๋าก็ของแม่ มาแล้วรถมาแล้วไปไหมไปเลยไม่ทันไปเลยเดี๋ยวไปสวนน้ำ
เพราะว่าพ่อตอนเบิ่งนก พ่อ
ในตัวอาคารจะเป็นสัตว์ตระกูลแมวค่ะ
พ่อครับถ้าเดี๋ยวเขาจะ มันจะเป็นอะไรไหม
จะมีแมวป่าแมวดาวเสือปลาเสือกระต่ายเสือเล็กและคูแล้วก็หมาไม้นะคะ ถัดมาทางด้านขวามือจะเป็นอุทยานนกยูง
มา เรียกล้างมือเรียกล้างมือ
อันนี้คืออะไรลูก เนี่ย
ช้างแอฟริกัน
เหรอ
ตัวยำใหญ่อะ
แอฟริกันหรือแอฟริกา
อย่าเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวมันพ่นน้ำใส่
ไหนดูสิเนี่ยอู้ระวังนะอยู่ในป่านะ
มันพ่นน้ำใส่ประตูได้เลยครับ
เหลือมันพ่นน้ำใส่ศัตรูได้
เดี๋ยวมันจะพ่นน้ำใส่นะอย่าเข้าใกล้นะเดี๋ยวเสียว่าชอบ
ตัวอะไรนะตัวนี้ตัวอะไรนะลูก
นกยูง
ไหน โอ้ดูยีราฟสิเนี่ยไหนพี่เพชรหันหน้ามาสิ
แต่ทุกคนพอเหมือนยับนี่
หันหน้ามาถ่ายรูปหน่อยสิเร็ว
นุ่นหันหน้าไปถ่ายกล้องรูถ่ายรูปเร็ว
อย่าเอาเนี่ยให้มันหน่อย
หมวยมาดูอะไรเร็ว
เอาเลี้ยงให้มันเหรอ
พี่สาธุอย่าไปใกล้นะสาธุอย่าไปใกล้นะ
ตัวอะไรลูก
ยีราฟเหรอเองน้องอยู่ข้างหลังมีนกยูงด้วยนะ
มีนกยูงด้วย
ยีราฟ
บายบาย
ตัวใหญ่มากเลยค่ะอ้วนยาวเลย
บายเด้อ บายเด้อ
มันหวานเซ
เขียนคิ้วเขียนตาด้วยเหรอ
ขนตามันใส่เป็นแพรมาเลยดูตาสวยสวย เนาะแม่
ชื่ออะไรถามสิ
ชื่ออะไรเราอ่ะ
มันเป็นอย่างคือมาเกิดไงของคนเรา แม่เห็นแล้วลิ้นแดงมาบ้าให้ มาบ้าให้เขาเชื่อมเชื่อมมาบ้าให้ เชื่อมเชื่อม
อุ้ย
ปาน
ตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ ฮะ ยีราฟเหรอสวยไหม ชอบไหม ชอบไปต่อ
แหงนหน้าขึ้น แหงนหน้าขึ้นแหงนหน้าขึ้นเห็นยัง เห็นยัง
หมวย ไปไหน อืม รอพ่อหน่อย รอพ่อด้วย ไปไหน
ตัวอะไรขาวน่ะแพะแต่แพะแจะแต่
นี่ก็มีอีกเหรอ อะไรเอ่ย ตัวอะไรเนี่ย
ยีราฟสองตัว
พ่อไปยืนสวยอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหนยีราฟ
นั่นไงด้วยสองตัวมันจะคู่กันอ่ะ
เหรอ
สวยพ่อถ่ายรูปสิ
ถ่ายรูปให้ด้วยเหรอ
ทำไมต้องเลียไม้เลียมือ
ก็เพราะว่ามันเหนียว
น้ำเอาน้ำที่แม่ล้างเลยครับ
ชี้นกชี้นกชี้นกไม่ไปเล่นสระน้ำออกมา
เอ๊ะเพชรออกมาลงมาพี่นกเห็นไหม
ทั้งเพชรทั้งสาธุชี้นกเยอะตรงนั้น
อืม
โอ้ยเหมือนมาแล้วเหมือนมาแล้ว
แต่อยากจะลงไปอ่ะป้า
ลงไปทำไม
เหมือนมาแล้ว
ออกมาเร็วพี่ทุกมา
นะ โอ้น้ำล้างมือหน่อยไม่ล้างมือสาวตรงหน่อยก็สาดูว่าเป็นผม
ดูเขามองพี่มนต์อยู่
เป็นรอยเขาเป็นอะไรอ่ะเขามีรอยอยู่ที่ตัว
แผลใช่ไหม
น่าสงสารนะ
ไปเร็ว
น่าสงสารไหมป้า
นู่นดูนกยุงอะไร น่าสงสาร
น่าสงสารไหมป้า
จะไปไหน
มานี่มานี่ทางนี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอป้าก่อนค่ะ เราจะไปนั่งนี้เหรอ ไปข้างล่างไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นใช่ไหมป้ารู้ ขี่รถไม่ต้องขี่แล้วรถมาแล้วหนูรถมาแล้ว
เอาปากกันนี่เห็นยังเนี่ย
เอามาลงมาเร็วๆมาช่วยกันกินจับน้อง มาลูกมามาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว มีไหม โอ้ผู้โดยสารนั่งให้ดีนะครับไปเลยครับ
รถไฟ
จะแวะหรือจะไปสวนน้ำเลย
ไปสวนน้ำ
สั้นค่ะ ตัวนี้เป็นเพศผู้นะคะอายุ 21 ปี ชื่อว่าอินโคซี่ค่ะฉายาของเขาคือนางนาสายตาสั้นจมูกดีมีสองนอค่ะ เห็นเขาตัวโตๆอย่างนี้นะคะ เวลาเขาตกใจเขาจะวิ่งเดิน
เนี่ยดูนี่หมดเลย
ลงไปเล่นที่โคลนมาค่ะ
น่ารักไหมเรียกน้องให้น้อง
น่ารักมันเป็นเขาบอกว่ามันไปเล่นที่โต๊ะ
อายุเท่าไหร่แล้วป้าถาม
อันนี้ 21 ค่ะ อันนี้ 7 ขวบ
มาเดี๋ยวไปนี่ก็ได้อ่ะเลยไปนอนโอเค ติดตาม
อย่าปีน
สิงโตดูดินู่นน่ะ
เฮ้ย
หนูระวังลวดนะลูกอย่าไปใกล้ลวด
เดี๋ยวมันขึ้นแล้ว
ไหนนี่มอสหันหน้ามาที่นั่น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 ขาวๆเออข้างในมันตัวนึง
หันหน้าถ่ายรูปก่อน
ดังกับ
<laughs>
น้องคือนางเอกสอง
ถ้าหนึ่งต้องไปให้แม่ นู่นเพชรหันไปหาอันหนึ่ง หันไปหาอันหนึ่งสิเออรอนี่มานี่ โลเหรอมา ไปไปดูเสืออีกมันมีหลายตัว
เข้าไปดูสิ
ว้าว เสือตัวร้ายนั่นน่ะ
อุ้ยเสืออะไรอ่ะ
เสือเจ้าขั้ว
เสือลายเลยลูก
นั่นน่ะนั่นน่ะครับนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ใต้โต๊ะ
อยู่ข้างในเฮ้ยไม่เข้าไปหรอกนะ เขาห้ามเข้าเห็นไหมหนูไปดูนู่น
เสือขาวไหมเสือโคร่งขาว
เสือเจ้าขั้ว เขาบอกเสือเจ้าขั้ว
เสือเลี่ยงเหรอ
เสือจากกัวอยู่นู่นเรียกสิ
แม่แม่
เสือเจ้าขั้ว
พันเสือโคร่งเสือโคร่งขาว
เสือโคร่ง
เสือโคร่งอินโดจีน
เหมือนในหนังเลยเสือโคร่งนะครับนั่นน่ะนั่นน่ะ
อันนี้ที่เห็นแล้วก็
นั่นน่ะ
แมว
แมวน่ารักก็แมวน่ารักอ่ะ
ไปดูตรงนี้
น่ารักอ่ะ
ป้าไปดูตรงถนนดีกว่า
ไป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 
อ้าวมีใครมองเห็นไหม
เสือเขา เห็นไหม
มีใครมองเห็นไหม
เมื่อกี้ดาวพูดไม่พอเลย
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้าไปที่ไหนคะ
จะปีนดิ
ตัวเก่านั่นแหละนั่นน่ะไม่เอาตัวเก่านั่นน่ะตัวใหญ่ลงมา
แมวใหญ่แต่ไม่เห็นขยะเวลามาเที่ยวอ่ะห้ามทิ้งขยะนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวตัวกระป๋องเราต้องเก็บไว้มือไปทิ้งถังขยะ
เหรอ
รู้เห็นขยะลอยน้ำอยู่นะ
โอ้แสดงว่าเสือกินแล้วมันไม่ทิ้งใช่ไหม
ไม่ใช่คน
ฮะ เหรอ เอ้าคนกินก็ทิ้งเกลื่อนกลาดถนนสิอันนี้มันอยู่ในคอกเสือมันก็เป็นของเสือสิ
อ๋ออ้าวอันนี้แม่ใครเนี่ย
อย่าไปยุ่งนะ
ไม่เป็นกระเป๋าไหมนะ
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
มันคือห้องแฝดใช่ไหม
มันร้อน
ห้องเกี่ยวอยู่ป่ากล่อง ไปกับตะบี้เลยยม ห้องดังห้องดังแห้ง ไหนบอก บอกไปจิ๊บที่เสืออะไรนะ
เสือจะคั่ว
ไม่ใช่เสืออะไร
เสืออะไรนิมนต์
เสือโคร่ง
นี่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  นี่นี่
ให้ มันไปก็เป็นเสือ
บอกพี่ทุที่เสืออะไร
ธรรมดาแล้วเนี่ย
โอ้
เสือโคร่งเปล่าเสือโคร่งลายพาดกรเปล่า
ใช่ไหมน่ะ
มีสองตัวนะ
ใช่ไหมน่ะ
เฮ้ยแต่ไม่มีปลาด้วย
เหรอ
นั่นไง
นั่นนั่นมันจะลงมากินปลาแล้วมันจะลงมากินปลาแล้ว
ทางมันยัง ทางมันยัง
โอ้มีที่พักแขนด้วยเหรออาหมวย
เห็นไหมนะ
ไหน
เห็นไหม เห็นไหม
เสือดาว อ้าวเสือลายพาดกรชัดๆอุ้ยแต่ไม่เป็นปลาตัวใหญ่
มันเดินอยู่เห็นไหมนะ
เขามาดูเสือไม่ได้ไปดูปลา
โอ้
ปลาด้วยเหรอ
ยเขาเลี้ยงปลาอีกแล้ว
ปลาอะไรไม่รู้ตัวอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้อะ
โอ้ดูกันเหมือนกัน
มันไม่มีอะไรกินก็มันก็จะจับปลานี่แหละกินนะเสือเนาะ
ปลายังไม่ตัวยังไงเลย
โอ้ยสามตัว
อย่าไปจับอย่าไปจับสกปรก
ระวังหมวก
ขายลอตเตอรี่แล้ว
ห้องไหนนี่มันห้องนี่
ไม่น่าห้องเดี๋ยว
เดี๋ยวคันนี้มีเสือสามตัว
มาเล่นนะ
เหรอไหนเสือดำอยู่ไหน
นี่ไงเสือดำเนี่ย เสือดำน่ารัก
ไหนหมวยเห็นเสือดำไหมสาธุเห็นเสือดำไหมลูก
เป็นครับ นั่น
ตัวดำปี้ปี้นั่น
เห็นแล้วเพชรเห็นแล้วมันก็ไม่มีอะไร
ไปเดินทางต่อ
ปวดติดตาเพชร
เฮ้ยเห็นไหมนั่น
ไม่เห็นปวดติดตาเลย ปวดเมื่อกี้หมวด
เสืออะไรหมวย
ออกมาถือให้มาหมวกมาไม่ร้อนหรอกมา อยู่กลางน้ำเดี๋ยวเอาไปพองัดเอาตายังบ่ตา เนี่ย ตาต้นกระเรา
เฮ้ยหัวโผล่เข้าไปทำไมออกมา
มันเป็นเพิ่งมาในมาทำไงแบบนี้มันไงมาที่เอาได้
<laughs>
แต่ดอกนี่เต็มวันนี้พอมันต้นน้อยมันพอมันเป็นหน่วยเนาะ
เสือจากขั้วเนี่ย
ยายก็ไปเกี่ยวเขาอยากได้ต้นน้อยมาให้ร้าน
เสือจากขั้วจริงๆด้วยเสือจากขั้ว
มันวิ่งเร็วมากเลยนะเสือตัวเนี้ย
ใช่
มันเป็นนักล่าลูก
นี่เขามาดูอะไรกันตรงนี้มาดูเถอะเร็ว
ไปดูสิ ทำไมเขาวิ่งหนีแตกตื่นกัน
ตัวอะไร
ตัวอะไรเอ่ย
ที่ยังดูเลยมายืนดูตรงนี้
ไม่ใช่
เสือสมิง
เอ้ย
ใจเต้นแรงเลยอ่ะ
มันอยู่ในถ้ำ
หัวใจเต้นแรงไอ้ลงแต่
มาแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง ไม่ใช่ มันเป็นเสืออะไรอ่ะ
เขาเรียกกันว่าเสือสมิง เขาเรียก
เสือโคร่งไซบีเรีย
นี่เสือโคร่งอ่ะ
โอ้ตัวนั่นแหละ
เสือโคร่งอะไรปั้นก่อน
ตัวนั่นแหละมันเข้าไปนี่ มันเข้าไป
โอ้มันเข้าไปในถ้ำไง
ออกไปทำไม โอ้อย่าปีนกระจกไม่เอา เฮ้ย ฟังหน่อยไหมเนี่ยไปหันดิ
ขอดูหน่อยสิ
มันเห็นแล้ว
มันไม่มีอะไร
ตานี่น้อง
เดี๋ยวเขาก็ปิดสวนน้ำสวนน้ำก็อดตามากแล้ว
ตาสัตว์อ่ะ
เขาขาย
มันไม่อยากได้
ไหนเขาไม่มีคนขายเขาปิดนะเห็นไหม
เพราะอะไร
มาขึ้นรถเร็ว
เพราะว่า จะ4 โมงแล้วเดี๋ยว
4 โมงแล้วนะชั่วโมงเดียวเด้อ
3 โมงกว่าแล้ว
เดี๋ยวก็ตาดาก็ปิด
ที่ไม่ได้เล่นน้ำ กระทุชิดในนะอย่า เหนื่อยไหมคะ
เดี๋ยวนั่นนี่แล้วกัน
ไหนไหนไหน ไปขึ้นไป
เร็วเดี๋ยวก่อนที่จะไม่ได้เล่น
เดี๋ยว ไปลอตเตอรี่อยู่ข้างหลัง
เร็วๆตั้งเร็วๆว่าใช้ว่าอะไรถ้าเร็วๆคืออะไรหรือเปล่า
นั่งดีๆนะพี่ดูอ่ะ พี่อิงพามา happy birthday พี่อิงด้วยน่ะเออ
ยายเล่นด้วยไหมครับ
4 ชั่วโมงที่เหลือเป็นหน้าที่ของเพศเมียในการออกล่า
เล่นอะไรเล่นน้ำได้ไหม
เพศผู้ทำหน้าที่ไปหาฝูง
พอพามเดี๋ยวน้ำเขาบ่
ยายจะเล่นไหม
เท่านั้นค่ะ
มีชุดให้ยายไหมล่ะ มี
ยายเล่นไหม
ยายจะใส่ชุดว่ายน้ำตาคอยดูนะ
ใส่
เล่นไหม ให้ยายเล่นได้เถิด
ตอนนี้เราอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ที่สวนน้ำกันครับทุกคน
มาทำอะไร
มาเล่นน้ำด้วยกัน
เอาเหรอหมวยมาทำอะไรลูก
เหมือนทำไร
หมวยมาทำอะไรคะ เอาพ่อบอกให้ยืนตรงไหนเด็กๆอ่ะพ่อบอกให้ยืนตรงไหน
มารอข้างนอกไม่ไปเข้าไปข้างใน มารอข้างนอกกันนะ
จุดใครจุดมันหมวยพ่อบอกให้ยืนจุดไหน จุดนั้นเหรอ
มีคนสำลักน้ำไหม
ไม่มี
ไม่เชื่อหรอก
ไม่ได้ดำน้ำคนนี้นะ
อันนี้ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
ไม่ต้องกลัว ไม่เป็นไรตาไม่ต้องกลัวก็ได้ แต่ลูกปกป้องเอง ลูกปกป้องเอง
นี่แบบแย่งเสร็จแล้วอ่ะ เล่นไหม เล่นไหม
ไปไหนคะ หมวยจะไปไหนคะลูก
ครับ หมวยจะไปไหนบอกพ่อก่อนบอกพ่อก่อนหมวยจะไปไหน หมวยจะไปว่ายน้ำค่ะ ว่ายน้ำค่ะ อ่ะไปเลย หาลูกเลย โอ้
เดี๋ยวน้ำตัวตัวเปียกก่อน
เอามากระโดดดิมากระโดดเร็ว โอ้ย เอาพี่เพชรไปกระโดดสิลูก อามวย
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
เอาหมาอะไรลงมา มาไหลลงมาแล้ว มาไหลลงมาพ่อถ่ายรูปให้
อ๋อไม่รับไม่รับลงมาแล้วไม่รับหรอกไม่รับหรอกลงมา
ลงมาไหลลงมา หนึ่ง สองมา
เล่นไหมเล่นไหมได้ใหญ่ไหม
หนึ่ง สอง สาม
ทางไหนทางไหน
มาเล่นสิ พ่อลงมาเล่น
ดูพี่เพชรงมหอยแล้ว
ลงหอยก็น่ะ
ทำอะไรลูก
ทำท่าคนหอยอยู่
เหรอทำท่างมหอยเหรอ โอเคงมต่อไป
ยังไม่กล้า
เอาไม่กล้าได้ยังไง
แต่ช่วย
ไปไหมเดี๋ยวให้ลุงพาขึ้นไปเดี๋ยวพ่อรอรับข้างล่าง
ไม่ วันนี้น้ำมันจะจำได้อยู่แน่
ลงมาพร้อมกับลุงไหมเปล่า กลัวอะไรล่ะเคยเล่นเลย แม่รับข้างล่าง
โอเคยัง ฮะ โอเคยังเด็กๆกลับบ้านเลยนะ
โอเคแล้ว
พิพิธภัณฑ์น่ะ
พิพิธภัณฑ์อะไรเนี่ย
กลับบ้านเลยนะ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
โอเค
ดักออกมาดักออกมามันไปแล้วไปดักหน้าสิ เอา
โอ้
นี่มันนี่ไปก่อนเลยอ่ะ
ไม่ไปดัก
สวัสดีขอถ่ายรูปหน่อยแล้วเราจะยิงมัน จะมาหรือไม่มา
ไหนไหนยิ้มหวานๆสิ
เอาเดินทางนี้ทำไม
สาธุ
ค่อยๆไปมันจะได้ยิน
เดินไปดีๆอย่าทำให้เขาตกใจเดินไปใกล้ๆ
เขาตกใจแล้วเขาจะ
เดินเข้าไปดี
สวัสดีขอถ่ายรูปหน่อย
เทปจะไปแกล้งมันลูก
ลองมันกัดเอานะ สาธุ เดี๋ยวมันจะขวิดเอา
แม่เว้นบอกว่าไงแม่บอกว่าไงถ้ายิงอีกครั้งนึงมันจะไม่ไว้ใจผมเลยใช่
อย่ายิงมัน
อยากขึ้นรถเนี่ย
อ้าวจะไปไหนทางออกอยู่นี่
เอาไปขึ้นรถไป
ไปอีก มองอีกแล้ว
จะไปไหนต่อ ไปทำไม
ไปยิงมันเลยมัน เดี๋ยว
อะหมวยหมวยเอ้ย ยิ้มหวานหน่อยสิ ยิ้มหวานหน่อยสิ ค่ำแล้ว
อายุ
ถ่ายรูปกันแล้วเครื่องบิน
ยิ้มหวานเลย
อ๋อยิ้มหวานแล้วหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
นี่เนี่ย
ระวังตีลังกาลงไปนะ ตีลังกาลงไปนะ
สไลด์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 
นะ
สไลด์สไลด์ แม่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 
<laughs> เอาเด็กๆอยู่ไหนกัน
วิ่งจับวิ่งจับ
วิ่งจับวิ่งจับวิ่งจับอะไร
วิ่งจับ วิ่งจับ
วิ่งจับไปไหนวิ่งจับอะไรไหนตาอยู่ไหน โอ้มาวิ่งเล่นเหรอลูก อายิ้มหวานๆสิลูกยิ้ม เอาหมาไปไหนหมา ไปตามหรอก
ยังไม่แข็งเลยค่ะ
หมาอยู่ไหนลูก ไปหน่อยไปวิ่งเล่นเลยลูก <laughs> เว้ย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  น้อง
ขวบ1 ขวบ 3 เดือนครับนี่
เหมือนค่ะขึ้นไปเอาประทันได้ดันตา
มามามาเร็วลงมา
มาเลยกว่า
มันมีแมวเหงาหรือเปล่าข้างบนน่ะ ไป
อิงก็ได้พาน้องขึ้นน้องพาอิงขึ้น
อ้าวเป็นไงเด็กๆวันนี้ไหนหันมาสัมภาษณ์หน่อยสิ
นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดตามช่องของสาธุและช่องของพี่เพชรด้วยนะครับ
เหรอ
เพื่อเป็นการตอบคลิปใหม่ๆนะ เดี๋ยววันหลังจะไปชมคลิปใหม่
หันมายืนนิ่งๆสิคนถ่ายก็ตามมาเอามา
พี่เพชรมันถ่ายรูปก่อน โอ้ติ๋วติ๋ว
อ้าวบอกทุกๆคนก่อนวันนี้ไปเที่ยวไหนมามั่ง บอกกับทุกๆคนสิ
วันนี้ได้มาเที่ยวเครื่องบิน
นี่ไกลกระเถิบไปไกลๆจะได้ดูเครื่องบินด้วย แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องลาคลิปไปก่อน